วิระเบิดเลยโคตรแรง เฮ้ยเออต่อไปเฮ้ยระเบิด let's go เออ เฮ้ย เฮ้ย คนคอตะขาบเฮ้ย เฮ้ย มึงโอ้ยอ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลูกพี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย you นี่ทุกคนมาแล้วผม กับด่านทะเลทรายนะครับผม นี่ landing super hero มาละ โอ้โหมาเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะ หนอนยักษ์ หนอนยักษ์หนอนปีศาจ คนผมเจอหนอนยักษ์ทุกคน อุ้ย หนอนยักษ์ โอ้มันพ่นขี้ปากโอ้โหโคตรเหม็นเลยทุกคนโอ้โหยังเหม็นอ่ะพ่นขี้ปากอ่ะ อุ้ย ผมไปแล้วโอ้ my god อุ้ย อุ้ยระเบิดเลยโคตรแรงเฮ้ยเออ ยิงแม่งเลยทำไร มุดดินอะไร เอาระเบิดไปกิน นี่แน่ระเบิดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยตายแล้ว โอ้ easy ครับ easy ไปไปตามภารกิจต่อไปหุ้ยระเบิด let's go อือ เล่นเดี๋ยวเราคุมตรงนี้ให้ เดี๋ยวคุมตรงนี้ให้ มา ประจำที่แล้วเพื่อน ประจำที่รออยู่ โอเคนะโอเคกดเลย กดแล้ว เอาละเข้าสู่ลาดบอสอุ้ย ใครมึงยิงวะ โอ้ยยิงโดนเลยอ่ะ อุ้ยตัวอะไรวะน่ะอุ้ย มาเหรอ มาเหรอมาเหรอ เฮ้ย ตะขาบยักษ์ โอ้ยไม่ตาย อึดจังวะนี่แน่ ไม่ได้อึดหรอกมันยิงไม่โดน ปาระเบิดไปกัน ระเบิดหิวระเบิดหิวระเบิดหิว นี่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 ตายไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปมึงอะ มึงด้วยอีกตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ย โอ้พระเจ้าแมลงสาบ ดีโคตรพ่อโคตรพ่อตะขาบ โอ้โอ้โคตรพ่อตะขาบวิ่งมาแล้วโคตรพ่อตะขาบ เฮ้ยเฮ้ย โคตรพ่อตะขาบเอ้ย เฮ้ย มาดิมาดิ มาตายดิเออสวยงาม โอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา โคตรพ่อตะขาบทุกคน โอ้นี่ผมโอ้โห โอ้โห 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 reload ก่อน ขอ reload ก่อนได้ไหม ขอ reload ก่อนได้ไหม ขอ reload ก่อนได้ไหม ขอ reload ก่อนก็ไม่ได้ นี่ไงไม่ตายอีกโอ้ชิบหายละ เพื่อนช่วยด้วยดิ เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ เพื่อน เพื่อน พวกมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ช่วยด้วย ตะขาบจะฆ่า ช่วยด้วย โอ้ยิงไม่ตายเลยอึดอึดมากอึดจัดจัด เออ นี่ เอาดิ กอดเรียบเลย มา โคตรพ่อตะขาบมาขำ โอ้ย โอ้ยเออ มึงโอ้ยอ่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกพี่เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยู คน เทคสาม โอ้โหเทคเมื่อกี้อยู่เลยว่าตาเรียบ นี่ Landing Super Hero นะ เฮ้ยนอนมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลยค่ะ หลังเพื่อนหลังหลังหลัง นู่นนู่นเออ นั่นแหละ หนอนยักษ์ มา เฮ้ย อีกแล้วอุ้ยเอ้าไม่โดน เอ้ามันโดดไปไหนวะ ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมไม่ง่ายหรอก งูระเบิด จะไม่ยอมง่ายๆหรอก เอามันเล็งหากูอะเฮ้ยมึงเล็งดิโอเค โอ้อยู่ดีก็เข้ามาเล็งเฉยเลย เอาไป เฮ้ย อ่ามุดดินแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอ้โดนเต็มเต็มเลยครับ มีคนขี้ปากทุกคนนี่ตายไปดิ เฮ้ยรอบรอบนี้มาไวว่ะ ไม่มาแต่ทางเพื่อนเหรอ เพื่อนเดี๋ยวกูช่วยให้ เดี๋ยวช่วยอ่ะเอาไป แล้วมันเป็นระเบิด มันไม่ใช่ระเบิดเป็นระเบิดดาวหาง เพื่อน นี่เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเพื่อนโอเคสวยครับ มาทำไม เดี๋ยวมึงรีบมาดิแล้วก็ต้องยืนฐานก่อน เดี๋ยวต้องยืนบนฐาน ไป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  นี่ เออ เออ โอ้อยู่ไว้โม เอ้ย มาดิ เข้ามาดิครับ หล่อครับ นี่เลยไปดิ ฮ่าฮ่า เพื่อนตายป่ะน่ะ โอเคเพื่อนตาย เปิดลงชุบก่อน นี่ไงตายไปมึงอ่ะ เปิดชุบเพื่อนก่อนเลย ขอชุบเพื่อนก่อนไม่ได้เหรออืม ขอชุบเพื่อนก่อน นี่ตายไปดิ เออ เออสวยโดดตาย <laughs> โดดลงมาแล้วก็ตายเลยเออ สวยงามมากเพื่อนโอ้ย เพื่อน ระเบิดทำไมโอ้ยระเบิดทำไมวะระเบิดทำไมวะ นี่เนี่ย ไป ไปไง ไม่ตายเออ ว่าลูกซองไกลเกิน นี่ ปืนมันดีด้า ตายไปดิ โอ้ยแป๊บหนึ่งรีบส่งแป๊บหนึ่งโอเคโอเคโอเคพี่ อุ้ย ผมรู้ว่าพี่หิวผมเดี๋ยวเพิ่งผมมีแค่กระดูก ผมมีจุดเกาะนะพี่กับผมไม่เข้าหรอกผมมีจุดเกาะ นี่อุ้ยแม่งโดดมา ทำไมยิงไม่โดนน่ะ เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยเข้ามาดิเข้ามาเออเข้ามาโดนตายไปดิเออ โอเคครบแล้วครบแล้ว หาเพื่อนก่อน เราต้อง ไปช่วยเพื่อน สวยงามมากสวย ใครตายไหมมีใครตายไหม ผมจะไม่มีใช่ไหมโอเคครบครบครบเปล่ามันมีกันมันมีกันแค่สามคนวะ ไอ้คนนึงหายไปไหนอ่ะ โอ้ย เพื่อน จะเพิ่งตาย มาแทงให้หน่อย เพิ่งตายเพื่อนมาแทงก่อนอืม มีผมต้องเสี่ยงทุกคน ไม่เสี่ยงกันนะ เพื่อนเราต้องเสี่ยงเพื่อน เราต้องเสี่ยงช่วยด้วย นี่เนี่ย เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ โอเคเพื่อนมา มาเลยมาเลยมาเลยมงชุบอยู่มงชุบอยู่ โอ้ยหิวหิวอยู่ มีใครตายไหมขอกูหน่อย โอเคกดแล้วมีคนตายแน่นอนเลย อืม นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไป ไปทีละตัวไป ไปทีละตัว เอ้ย กระสุนหมดชิบหายแล้วกระสุนหมดเพื่อนไปดึง โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอเค อย่าเพิ่งกดบอสนะอย่าเพิ่งกดบอสใจเย็น อย่าเพิ่งกดบอสอย่าเพิ่งกดบอสขอขอฆ่าก่อน เฮ้ยต้องฆ่าก่อนต้องฆ่าก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดบอส เฮ้ยอย่าเพิ่งกด เฮ้ย เฮ้ยบุฮาบุส กดทำไม บอสมาแล้วจ้า นี่เนี่ยวูจังใหญ่วู โอ้โห โคตรพ่อตะขาบ มันหนอนนี่หว่าตะขาบหาอะไรว่าจะตะขาบต่อไปแล้ว อุ้ย หูเกือบตาย หุย หูเกือบตายทุกคน มีระเบิดฮิวอ่ะ ไม่ฮิวกันเลยเหรอ ไม่คิดจะฮิวเลยเหรอ เอาเพื่อนตายตรงนี้โอเคชุบให้อุ้ย โอ้ชุบได้ไหมเนี่ยโอ้โห เอาระเบิดฮิวก่อน มีระเบิดฮิวไหมเนี่ย โอ้มันมุ่งหน้ามาเลยอ่ะคุณ เฮ้ยจะมากัดกินกูกูมีกระสุน เออกัดเพื่อนไปกัดเพื่อนไปยังมีกระสุน ตีเพื่อนไปยังมีกระสุน เออตีเพื่อนไปกูยังไม่มีกระสุน ทีเถอะเลือดนิดเดียวตายทีเถอะเอ้ยตายไป นี่ เฮ้ย อึดกันจังเลยนี่แน่ตายไปดีนี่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 หิวก่อน เย้ปักธง นี่ปักธงโชว์ เฮ้ย ชนะสักที กว่าจะชนะโคตรตึง เย้ โอเคแม่ง